ครับ นี่ก็ใส่ซิลิเข้าไป แล้วเกิดอาการเซ็งสาด ดูนะครับ อันนี้มันก็ขึ้นลายธรรมดาปกติ แต่ที่สำคัญ ไอ้ตัวนี้ผมทำมาเพื่อเป็นไฟหลุม มันไม่หลุมอ่ะ มันหลุมไม่ลึก น่าจะเกิดจากตำแหน่งการวางไฟอะครับ ข้างในเนี่ยน่าจะวางแบบ มันวางไม่ชิด mirror ด้านหน้าหรืออย่างไร มันก็เลยเกิดอาการไม่เกิดหลุมเกิดขึ้น ลองดูดิ เห็นไหมมันหลุมลึกนิดเดียวเอง หลุมนี้ไว้ทำหลุมครกดีกว่า ถ้าหลุมแค่นี้จะทำทำไม ก็ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ต้องถอดมาแก้ ตำแหน่งวางไฟใหม่อีก สุดจะเซ็ง เพิ่งประกอบวันนี้พรุ่งนี้รื้ออีกแล้ว ครับ ก็เนี่ยครับอันนี้ก็แบบเต็มๆ เดี๋ยวให้ดูเต็มๆ ก็ไฟเดี๋ยวก็หลังคานี่ดูท่าจะ มีการปรับปรุงอีกหลายอย่างอีกหลายเรื่องเลย ดูท่านะ นี่ก็ไฟแดงตรงกลาง และที่สำคัญคือ มันไม่ขึ้นครับ สงสัยต้องลงฟิล์มประหลอด ลายมันไม่ขึ้น เหมือนกับฝั่งนั้น สงสัยต้องลงฟิล์มประหลอดช่วย นะครับ อันนี้ก็ ถัดไป มาดูที่ ไฟอะไรวะ อ่ะไฟแฟลช เนี่ยมัน สังเกตดูดีๆ มันยังไม่มีความลงตัว มัน ได้แค่ว่าได้ทำ แต่มันหาความสวยยังไม่ได้ มันเหมือนกับมันมีสักอย่างหนึ่งมันติดขัดตังหงิดตังหงิดอยู่ แต่ยังหาจุดแก้ไม่ได้อยู่มัน ต้องแก้ยังไง ก่อนอื่นเนี่ยแผ่นฟิล์มตรงกลาง ต้องไปแปะฟิล์มประหลอดก่อนเลย ไม่งั้นไม่รอดแน่ ครับ ก็เนี่ยแหละครับ ผม ลิฟ คัสตอม นะ ไม่สุดอย่ามาเรียกว่าลิฟเลยครับ